สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนปีนักษัตรมะเมียนะครับหรือปีม้านั่นเอง ในปี 2564 นี้จะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นบ้างนะครับดีหรือร้ายอย่างไรเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวด้วยการแอดไลน์ ID ไปที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์เอาไว้แล้วสามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในปี 2564 นี้ซึ่งเป็นปีฉลูธาตุทองนะครับจะส่งผลอย่างไรกับคนปีมะเมียบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าคนเกิดปีมะเมียนะครับคือ จะหาอย่างไรว่าเป็นคนปีมะเมีย ซึ่งถ้าเผื่อใครที่รู้ดวงจีนแล้วนะครับว่าตนเองเกิดปีมะเมียโอเคจบแต่ถ้าใครที่ไม่รู้สามารถง่ายๆนะครับก็คือการผูกดวงแบบไทยเรานี่แหละนะครับแล้วสังเกตที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ อยู่ที่ราศีเมถุนนะครับหรือมิถุนนั่นแหละก็ หมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยเกิดในปีมะเมียจริงนะครับ แต่ว่า บางเดือนนะครับใน กลางเดือนของปีที่เราเกิดอ่ะ มันจะมีการเสิร์ชเข้าไปในยังราศีกรกฎนะครับในประมาณ 3-4 ปี 3-4 เดือนเนาะแต่ก็จะถอยหลังกลับมามันก็จะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยสำหรับคนที่เกิดกลางปีของปีเกิดนั่นแหละนะครับ แต่ว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือส่วนมากก็คืออยู่ในปี มะเมียหรือราศีเมถุนอยู่ดีนะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือการโคจรของปีนักษัตรต่างๆของทางจีนนะครับแต่ว่ามันจะ เหลื่อมกันเล็กน้อยก็คือ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะบอกว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าปีนักษัตรจะเป็นที่กุมภาพันธ์ดังนั้นเนี่ยมันจึงคาดเคลื่อนกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ายึดดาวพฤหัสบดีเป็นหลักนะครับ ทีนี้ ของเราต้อง ออกตัวก่อนนิดนึงนะครับว่าเป็นไม่ใช่จีนจ๋านะเป็นลักษณะของ ความรู้ของ ทางจีนนะครับบวกกับโหราศาสตร์จีนเนาะบวกกับโหราศาสตร์ไทยนะครับเพราะเราเป็นนักพยากรณ์ของไทยแต่ว่าก็เรียนของฮวงจุ้ยและโหราศาสตร์จีนมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ผิดหรอกเป็นลักษณะของการโคจรของดาวพฤหัสบดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า ครูบาอาจารย์ก็ได้สอนไว้แบบนั้นนะครับก็เป็นการที่สังเกตได้จากดาวดวงนี้นั่นเองนะครับก็คือดาวไทสวยในตอนปีนี้นะครับ2564จรอยู่ที่ราศีมังกรนั่นเองนะครับก็คือปีฉลู ปีฉลูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพูดทีหลังเรามาดูพื้นนิสัยก่อนว่าคุณเป็นปีมะเมียไหมอันนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเนื่องจากว่าปีมะเมียเนี่ยเป็นปีแห่งม้านะครับม้าหมายถึง การที่จะต้องมีการ movement มีการเคลื่อนที่มี คือหมายถึงว่า อยู่ไม่เป็นที่อะครับไปเรื่อยๆเพราะม้าเนี่ยนะครับหมายถึงการเดินทางหมายถึงยานพาหนะในอดีตในสมัยอดีตกาลนะครับก็ใช้ม้าเนี่ยเป็นพาหนะดังนั้นเนี่ยคนเกิดปีม้าหรือปีมะเมียเนี่ยนะครับจึงเป็นคนที่ร้อนที่อยู่นะครับมักอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งไปเรื่อยๆนะครับคนที่อยู่ที่เดิมอยู่กับที่เดิมเนี่ยจะเครียดเก็บกดแล้วก็มักจะไม่เจริญนะครับเพราะว่า ของปีมาไปได้ดีต่างถิ่นครับมันจะเหมือนกับว่าเราต้องจรออกไปเพราะว่าไม่งั้นมันจะทุกข์มันจะเครียดมันจะกังวลหรือมันจะร้อนรนจนทำให้เรานั้นเหมือนกับ คือถ้า มันเป็นธาตุไฟนะครับหมายความว่ามันจะร้อนมากๆคือดวงอาทิตย์เลยนะไม่ใช่แค่ไฟธรรมดาเหมือนกับปีมะเส็งนะครับปีมะเส็งกับปีมะเมียเนี่ยจะเป็นปีที่อยู่ติดกันซึ่งเป็นราศีธาตุไฟทั้งคู่นะครับหรือนักษัตริย์ไฟทั้งคู่ แต่ เมื่อเกิดมาของคนเราเนี่ยจะได้นักษัตริย์5ธาตุต่างกันคือทางจีนเนี่ยจะอิง12ราศีแทนคน12ราศี ก็คือ12นักษัตริย์นั่นแหละนะครับแล้วก็รวมกับ5ธาตุน้ำไม้ไฟดินทองซึ่ง จะมีธาตุพิเศษมากกว่าทางไทย1ธาตุก็คือธาตุทองก็คือจรปีฉลูธาตุทองเนี่ยพอดีนะครับ ก็ หมายถึงความสวยหรูหมายถึงความหรูหราความสวยงามนะครับ โคจรปีนี้มาเป็นทองสิงนะครับหมายถึงความหรูหรานี่แหละหมายถึงความ โอ่อ่าความสุขความสมบูรณ์ความ ยินดีปรีดาอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ให้คุณกับ12ราศีแต่ คนปีมะเมียต้องระวังนะครับเพราะว่าดาวไทยสวยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเป็นอริกับดวงชะตานะครับในปี ฉลูนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นปีที่ไม่ค่อยจะดีกับคุณสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าลายซะ 100% นะแต่ยังมีข้อดีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าคือเป็นปีต้องระวังนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยเข้ามามากนะครับแล้วทำให้เรานั้นอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นเพราะตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ร้อนอกร้อนใจอยู่แล้วนะครับเมื่อปัญหามาเนี่ยมันต้องวิ่งแก้ไขมันก็เหนื่อยเป็น2ต่อเพราะว่าตัวเราเองอาจจะบ้างานบ้าพลังนะครับเป็นคนที่แบบว่า ต้องมีการ active action อยู่ตลอดเวลาแต่พอมันมีมามากกว่าเดิมปกติเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องยิ่งเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะครับและต้องไปตามแก้ไขวุ่นวายกับเรื่องปัญหาต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องระมัดระวังให้ดีเพราะเนื่องจากว่าปีฉลูเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยอ่อนกำลังที่สุดในรอบ12ปีหรือดาวไทยสวยนะครับมันทำให้ ตัวเราเนี่ยมีความขัดแย้งมีความคิดความเห็นความรู้สึกเนี่ยที่ต่างกันกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในองค์กรในที่ทำงานในที่บ้านใน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผู้ใหญ่นะครับหรือผู้มีอุปการะคุณหมายถึงลูกค้าได้ด้วยนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้หมายความว่า ตัวเราเนี่ยอย่ามองข้ามหัวผู้ใหญ่ พยายามอยู่ เขาเรียกว่าเห็นผู้ใหญ่ในสายตานะครับแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วคุณจะไม่เป็นปรปักษ์กับผู้ใหญ่หมายถึงว่า ผู้ใหญ่จะก้าวถอยออกมาก้าวหนึ่งแต่คุณต้องก้าวถอยก่อนนะครับหมายความว่าเรา ถอยคนละก้าวเพื่อสันติสุขอะไรแบบนี้นะครับเราต้องยอมถอยก่อนก็คือการนอบน้อมการอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วผู้ใหญ่ก็จะถอยหลังอีกก้าวหนึ่งนะครับเพื่อ โอเคเราไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเขาอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่หาเรื่องไม่ รังแกหรือแกล้งเราอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะกลายเป็นว่าก็อยู่อย่างสงบสุขแล้วไม่ทำให้เกิดปัญหานี่คือวิธีการแก้นะครับในปีนี้ซึ่งปัญหาจะมามากกว่าปกติคือมาทางผู้ใหญ่นะครับ เป็นเพราะเขาคู่ขัดแย้งกันอะไรแบบนี้ ทีนี้นะครับเมื่อ เรามาดู คนปีมะเมียเนี่ยนะครับนิสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นคนที่ มีความรู้ความฉลาดดีนะครับเป็นคนปฏิสัมพันธ์นะครับกับบุคคลทั่วไปก็หมายความว่าชอบเข้าสังคม ชอบ เดินทางอะไรแบบนี้นะครับอยู่ไม่ติดที่อย่างที่บอกไปนะครับก็เลยกลายเป็นว่าสังคมเยอะสังคมมากแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าสังเกตดูว่าม้าเนี่ยเป็น สัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับในเขาเรียกว่าในบรรดาสัตว์ที่ติดอันดับโลกนะครับหมายความว่าเอาสัตว์ทุกชนิดในโลกใบนี้มารวมกันนะครับที่หนึ่งก็น่าจะเป็นเสือชีต้านะครับเท่าที่ผมเคย ได้ยินมาเมื่อหลายๆปีนะครับ แต่ว่าม้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่วิ่งเร็วมากเหมือนกันก็หมายความว่า นำพาโชคลาภมาสู่นะครับแล้วก็เป็นปีแห่งที่แบบว่า ยิ่งใหญ่นะครับเป็นนักษัตริย์ที่มีความยิ่งใหญ่ในตัวแล้วก็ คือความขยันไงความที่แบบว่า alert น่ะเหมือนกับเขาเรียกว่า hyper อะไรแบบนี้นะครับเป็นมักจะเป็นคน hyper หรือ alert อยู่บ่อยๆเป็นคนบ้างานเป็นคนที่ทำอะไรจริงจังซีเรียสนะครับแล้วก็มีเพื่อนฝูงเยอะจึงทำให้ชีวิตเนี่ยก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่ ดีได้เร็วนะครับแล้วก็มักจะไปพัวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยในปีนี้มันจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่จึงต้องระมัดระวังในจุดนี้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นปีที่ดีพอสมควรนะแต่มันมักจะ หมายถึงว่าพื้นดวงชะตานะแต่ว่ามันมีความเหน็ดเหนื่อยครับแล้วก็คือมันวิ่งไปเรื่อยอ่ะมันก็เหมือนเหนื่อยไหมแบบมันไม่ได้หยุดพักเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็คือความ ที่คุณนั้นสุขใจหรือมีความสุขกับการเดินทางแล้วก็ได้เห็นโลก กว้างอะไรแบบนี้ชอบคือหมายถึงว่าคุณมีทัศนคติที่กว้างขวางเป็นผู้นำเป็นราศีหรือนักษัตริย์ที่เป็นผู้นำนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นนะครับเป็นจ่าฝูงเป็นถ้าหมายถึงว่าถ้าเป็นสัตว์เนี่ยก็จะหมายถึงจ่าฝูงนะครับถ้าเป็นตัวคนเนี่ยก็หมายถึงผู้นำองค์กรอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีเป็นบุคลากรที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็มีศักยภาพสูงมากอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เด่นดังมากด้วยนะเพราะเป็นราศีธาตุไฟและมีปัญญาที่เฉียบแหลมนะครับในการคิดในการอ่านในการทำทุกอย่างนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อ จรปีนี้เป็นธาตุดิน จรมาเป็นทองด้วยนะครับหมายถึงว่าปีฉลูปีเนี้ย ก็คือปีวัวเนาะวัวทองเนี่ยมันมีที่มาจาก ปกติเนี่ยธาตุของเขาคือธาตุดินนะครับปีฉลูเนี่ยแต่ว่ามันจรปีนี้มาเป็นทองก็หมายถึงว่าดินกำเนิดทองหมายถึงความหรูหราหมายถึงศักยภาพตัวคุณเองเนี่ยต้องพัฒนาศักยภาพให้ตัวเองโดดเด่นกว่าเดิมอีกนะครับเหนื่อยไปแล้วยิ่งเหนื่อยก็อีกเห็นไหมถึงบอกว่า ปีนี้เหนื่อยหนักนะแล้วก็มีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขเยอะนะครับแต่จะมาซึ่งความยิ่งใหญ่ด้วยนะในอนาคตเนาะอันนี้ก็รอปีหน้าแหละอะไรแบบเนี้ยนะครับทีนี้ ด้วยการที่เป็นธาตุทองสิ่งเนี่ยหมายความหรูหราหมายความว่าเราต้องแต่งตัวให้ดูดีผู้หญิงเนี่ยต้องสวยงามผู้ชายเนี่ยต้อง ภูมิฐานดูดีแบบเรียบหรูอะไรแบบนี้นะครับทำให้ตัวเองเนี่ย ดูดีเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะดึงดูดนะครับให้ทุกอย่างนั้นเข้ามาง่ายโชคลาภเข้ามาง่ายทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยมากให้เราไม่ต้องเจอกับทุก สิ่งต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าโชคลาภวิ่งเข้ามาหามันก็ง่ายเนาะอะไรแบบนี้ ทีนี้ ของคุณเป็นธาตุไฟเนี่ยคุณต้องเกิดการ action ต้องมีความเหนื่อยต้องมีความอดทนต้องมีความขยันเพิ่มขึ้นเพราะเนื่องจากว่าไฟกำเนิดดินนะครับคือไฟเนี่ยจะเผาผลาญทุกอย่างบนสรรพสิ่งบนโลกใบนี้แล้วกลับคืนสู่ดิน ดินทับถม แข็งแกร่งจนกลายเป็นทองดังนั้นเนี่ยมันจะเวียนธาตุครบพอดีมันหมายถึงว่าความสำเร็จในตัวคุณนั่นแหละคุณต้องขยันต้องอดทนต้อง action ต้องทำต้องมุมานะ หรือต้อง active นะครับ ต้องอดทนมากๆอะไรแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ ธาตุดินก็หมายถึงธาตุลูกแล้วก็จะออกหลานออกมาอีกทีหนึ่งก็คือธาตุทองนั่นเองก็กลายเป็นว่า ไฟเนี่ยนะครับไปหลอมทองก็หมายความว่าความ action เหมือนเดิมนะครับก็กลายเป็นว่า มันมีทั้งดีและเสียในตัวก็คือหมายความว่าคุณจะได้อะไรคุณต้องเหนื่อยก่อนคุณจะได้อะไรคุณต้องต่อสู้ฟันฝ่าก่อนอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาให้เราต้องแก้แล้วเราถึงจะได้สิ่งดีๆต่อจากนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ ประยุกต์แก้ไขหรือการไป ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็ดีนะครับถือว่าเป็นการที่เรานั้น ทำคุณงามความดีแล้วก็จะมีสิ่งตอบแทนดีๆมันเป็นธาตุระบบธาตุที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีโชคมีลาภจากการช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะครับต่อไปสีกับทิศนะครับที่จะเสริมดวงชะตาของคนเกิดปีมะเมียนะครับเพื่อที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้มันดีนะครับแต่บอกไว้นิดนึงว่าทุกอย่างคำพยากรณ์เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่คนทุกคนจะเหมือนกันหมดและก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนทุกคนนะครับมันอยู่ที่คนการเลือกการคิดการตัดสินใจและการกระทำของเราว่ามีแนวโน้มไปอย่างไรอันนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ส่วน ทิศนะครับของคุณเนี่ยเป็นธาตุไฟคือทิศใต้นะครับเป็นทิศที่เหมาะกับคุณแล้วก็ ส่งเสริมคุณแต่ไม่ใช่ทั้งหมดทุกคนนะครับอันนี้เราต้องไปดูว่า คือปีเนี่ยได้แน่นอนนะครับคือทิศใต้คือเหมาะแต่ว่าเราต้องไปดูก่อนว่า มีทิศที่ดีกว่านี้อีกไหมในดวงชะตาก็คือมันจะประกอบด้วยวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไปอยู่หลักอื่นนะครับที่มันโดดเด่นกว่าอะไรแบบนี้แต่ก็ใช้ได้นะครับคือกลางๆเนาะทีนี้สีนะครับโทนสีแดงสีม่วง ม่วงเนี้ยต้องม่วงอ่อนนะครับ ม่วงใสๆไม่ใช่ม่วงเข้ม คือ อย่างเช่น ไวน์แดงหรือองุ่นแดงเนี่ยคือได้แต่ถ้าเป็นองุ่นดำเนี่ยไม่ได้มันถือว่าหมายถึงว่าสีนะสีที่เป็นองุ่นดำเนี่ยไม่ได้มันถือว่าเป็นธาตุน้ำ ถือว่าความลึกลับแต่ว่าของคุณเนี่ยมันเป็นสว่างหมายถึงการรู้แจ้งการเห็นการมองเห็นการประจักษ์หรือเป็นรูปเป็นร่างอะไรแบบนี้นะครับคือความจริงคือความรู้ดังนั้นเนี่ยจะต้องออกเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสี โทนแดงทั้งหมดเนาะเลือดนก สีแดงสดแดงเชอรี่ แดงแอปเปิลอะไรเงี้ยนะครับได้หมดแล้วก็เป็นลักษณะของสีส้มโอรสอย่างเงี้ยได้นะครับแล้วก็เป็นสีส้มเนี่ยได้สีแสดอะไรแบบเนี้ยก็ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะก็สามารถเอามาเสริมดวงเอามา ปรับยุคประยุกต์นะครับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับเป็นเครื่องน้อมเป็นเครื่องใช้ได้ทั้งหมดนะครับเนี่ยก็ ฝากไว้ว่า อย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วนะครับในปีนี้พยายามทำอะไรด้วยสติแล้วทุกอย่างก็จะแก้ไขได้เสมอนะครับก็จะเป็นคนดวงดีได้เสมอด้วยยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนปีมะเมียขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคในปีฉลูนี้ไปได้นะครับเกิดโชคเกิดลาภกันทุกๆคนให้เฮงรวยๆกันทุกคนสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ